ควายเฮียกากเลยหัวเขียวเฮียกากเอ้ยควาย
ฮะ กูยังไม่ตายเลยพี่ สัตว์ รถคันนี้ผมหลุดมาตั้งหลายรอบไปนะ
เขารู้หรือเปล่าเขาได้ถามแล้วเปล่าว่าเริ่มเท่าไหร่
แข่งซิปเปอร์
เราอยู่กับยู
โอเคโอเค
รถสีขาวแท็กสีขาวสองคันถือปืนนะเว้ยไอ้ไบค์กับกู
แผนไฟตก
โอ้โห มันสักหัว กูทำอะไรก่อนดีวะไอ้เหี้ย เอาเสียงตัวเองก่อนตอนนี้ดังปะวะ โอ้โหไอ้เหี้ยอย่างดัง ดังเหรอดังปะเสียงดังปะ ลดเสียงได้นะ ลดเสียงได้นะ
ปรับตะโกนให้หมดนะปรับตะโกนให้หมด
มาครบแล้วเหรอ
ใช้ปืนบนวอล
ลดเสียงได้นะโหล
คุยกัน
เสียงดังบอกได้นะโคตรดังอ่ะ
มันเหมือน normal
ไม่แต่รอบรถพี่ได้อยู่อ่ะ
ที่เปิดตอนนี้เหมือน normal
แค่วงไม่ใช่หรอ
ในวอหายคนนึง
ไม่อย่างน้อยอ่ะมึงคุยกันอะไรในวอลพวกมันจะได้ไม่ได้ยินด้วย
แท็กหาย
รอได้
ไฟตกไฟตก
ประกาศเริ่มมาท้าแล้วนะ
โอ้ย
ไหวไม่มาอีกอย่าง
ไม่เห็นหน้ามันเลย
ไม่มาไม่เสนอ
เหลือเอ็มเดียวไอ้เหี้ยเสียงดังปะ ลั่นลั่นอ่ะลั่นลั่นปะลั่นลั่นปะ
แค่แทงอยู่
รอเบรกนะ
หายไปคนนึง
ไม่จมไม่ที่ไม้ผมจมไหม
จมไม่จมน้องลั่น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 
แปลก
ไม่ลั่นนะไม่ลั่นนะทุกคนไม่ลั่นนะ
ผมบอกไอ้แก๊งหมากดำนี่
ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามด้วยครับผมครับ
ไอ้คนหาย
ไปเหรอ
ไม่หายก็อยู่ข้างในเนี่ยแพท แพทเราดีตมอ
ไม่เป็นไรแค่ยื้อเล่นยื้อไฟให้มันมาแล้วเราจะกลับมากัน
ยื้อได้ยื้อได้
กูเดินไปโลกเลย เออตะขาบอ่ะไอ้เหี้ยตะขาบบอกก่อนลืมไปสัตว์ กลัวกลัว
ที่หา
เออ หนาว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 กลัวกลัวกลัวไปไฟไปดูกันเดี๋ยว ต้องเช็คอ่ะ
จะไล่แม่งไปเนี่ยไล่แม่งไปใส่สีเหลืองเนาะพี่เนาะ
อุ้ย
แต่สีดำอ่ะ
ลั่นจัด
เนาะ
แม่ขอละขอแล้วนะน้องอันเนี้ยเดี๋ยวเราต้องพูดอะไร
ครับพี่ ครับ
ไม่ค่อยได้เดี๋ยวพี่เจ็บคออยู่
ไอ้แพ็คไก่ใบเข้าไหม
ใช่
ใครติดต่อได้
ยังไม่มาเลยยังไม่มาเลย
ฮัลโหลครับพี่ฮัลโหลครับลั่นไหมครับพี่ลั่นไหม
ลั่น
ลั่นไหมครับฮัลโหล
ลั่นอ่ะ
โหลเอ้ยโหล
ลั่น จัดเลยครับพี่ ไม่โผล่หัวมาสักตัวเลยอ่ะ
เชี่ย
พร้อมปะเนี่ย
หารถเช่าแท็กอยู่
กูจะไม่ได้ลั่นเลยเนี่ยกูจะได้นอนอยู่เนี่ยเดิน
พร้อมก็ยอมแพ้ไปเว้ยจะได้ไม่ต้องใส่สีดำไป
โอ้โห
สีเหลืองเว้ย
โอ้
เยอะอยู่นะแท็กเขาเยอะอยู่เขามีแท็กส่วนตัว
ไม่เขายืมกลางล็อกเก็ตด้วยเนี่ยไอ้ครอบครัวล็อกเก็ต
ถ้าไม่ใช่ชนะวันนี้เลี้ยงข้าวทางดีเลยอ๋อเอาดีเอาดีมึงมารอหน้าแลรอเลยมึงมารอหน้าแลรอเลยสัตว์มาหน้าแลรอเลยไอ้เหี้ย
เกมช้าจังวะ
น่าจะชนะนะวันนี้
เออคอมมันดี
ดีครับพี่แม็กซ์ซาตุกี้ซาตุกี้พ่อหรือกูโตเตะไอสัตว์
เข้าไวกับมัน
ว่าแม่งเป็นอัลไซเมอร์ป่าวะ
เชี่ย วิชั่น
เล่นเราเล่น
ยัง ปืนขึ้นอยู่
ไอ้นะพี่
ถ้ามีผมอยู่
ดีแล้วดีแล้ว
ผมก็
ดีแล้ว
แม็กซ์สถุนตะถุนเหี้ยอะไรเดี๋ยวกูเตะสัตว์
ไม้เราน้อยไงเลยต้องเล่นไม้
ไอ้เหี้ยมาดูอะไรกันเต็มเต็มเลย
มึงไปไหนมา
ถ้ามันลอยถ้ามันรอ
เล่นโดนตีอ่ะ
ไปไอ้ที่ผมเป็นขยับโดนปักจอแล้วมันแคส
มีคัทออฟพร้อมถุงห่อแล้วนะ
รอ20คนไหม
โอเคถุงห่อพร้อม พร้อมห่อสุดหล่อพร้อมยัง
แม่เราต้องรีบเลยนะ รีบเลยนะแม่เราต้องรีบ
เพราะถ้ามันไม่กลัวมันน่าจะไม่ได้เดินตอนนี้
ตัวฟรีวงไฟดิ
ดูฝั่งไอ้ฝั่ง
วนเข้ามา
ตัวฟรีวงไฟปะครับอ่อนไม่น่าใช่ไม่น่าใช่น้องนี่น่าจะตัวลั่นวงไฟอยา
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วนะเว้ยรู้สึกได้
น่ากลัวจะได้นอนเร็วอะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อาดามโผล่หัวมาแล้วเว้ย
ตัวเปิดเลย เปิดหัวให้เขาเราไม่ได้เลย โอ้เฮีย
ต้องฝั่ง
สัตว์
โกดังเราเยอะ
แม่งพูดดิ
ขี่ไปตรงข้าม
ไอ้รอยแพทอ่ะไอ้แพททำอะไรได้ดิ
เป็นมันช้าจังวะ
ใกล้แล้ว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 
กลัวอะไรพี่ ก็เลยเพื่อนกันเลย
เปิดไฟหน้ารถให้หมดนะ
คนเล่นปืนนะมึงพยายามแบบว่าเล่นปืน
รถไม่รอพี่
ไม่คือเราต้องลงก่อน
มึงดูเดี๋ยวมึงดูรถคันมึงจะอุ้มคนอื่นไหมเรามาดูเนี่ยรถคันเนี้ย
ฝั่งนี้พี่ตัวจะให้ทิม
เนี่ยเดี๋ยวผมขับรถรอบไปแม่นะพี่กระโดดลงรถตอนไหนผมก็ตรงนั้นแหละ
เหมือนกันเอาเด็
ถ้าพี่มีลงผมก็อยู่บนรถนี่แหละ
ไอ้เหี้ยถ้าโดนก็โดนด้วยกันอ่ะ
มาแล้วไปมาแล้ว
เครื่องมา เครื่องมาแล้วชน
โอ้ยมากันเพียบเลยโว้ย
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
มากันเพียบเลย มากันเพียบเลย
ชนแล้วชนแล้ว
เขามาชนแล้วนะ
เขามาแล้วนะเขามาแล้วเขามาแล้ว
ปืนปืนมึงแค่เอาไฟก่อนนะปืน
บัมบัมบัม
แล้วรถไข่เป็นรถไข่มั้งเนี่ยไอ้เหี้ย
ในกูดังในกูดังใน
กูดัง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 
กูดังกูดังกูดัง ลงเลยไหมลงเลยไหม
ดังร่วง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 
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ป่วย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเรา
ล่วงหนึ่งนะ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 
กดให้ยิงกดให้ยิงกดให้
พี่ตกนะ
ล่วง
พี่ตกพี่ตก
ตกหนึ่งตกหนึ่งเราตกเราตก เราตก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 
มันลงนะลงลงเลย
เฮ้ยตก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 
ลงเลยต้องติดตกลงเลย
พี่ไว้พี่ไว้พี่ไว้
ทิมทิม
เฮ้ยมันโง่ชนปั๊มทีนึงเนี่ยมันระเบิดตายมันระเบิดตาย
เล่นเล่นเลยเล่นเลยชนเลยลงเลยลงไป
ตกตกในโกดังพี่ตกในโกดัง
มึงเอารถมันตกไปหมดดิเอารถมันตกไปหมดดิในกลางไฟอ่ะ
ไล่รถดิไล่รถดิ
เพื่อนโดนกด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  โอ๊ย
ตามได้กลับไปซ่อน
เฮ้ยมันลงนะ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 
เล่นเลยเล่นเลยเห็นตรงที่มันตาย
เห็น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 
เล่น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 
เพื่อนเปิดเลยเพื่อนเปิดแล้วเพื่อนเปิดแล้วมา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 
เล่นดิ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 
เอาดิที่กา
ตัวยืนก่อนได้ยินเสียงกูแล้วตัวยืน
ตาตาย
ควายเฮียกูกากอะไรหัวเขียวเฮียกากเอ้ยควาย
ฮะ
เลยเลยเลยพี่ตกเลยเลย
กูยังไม่ตายเลยพี่
เฮียเตี้ยวแกหน่อยแกหน่อยแกหน่อยไม่ไหวกูบอกเลยสัตว์
สัตว์
เอ้ยเบรกกลางไฟเยอะๆเพื่อนตายเยอะเบรกกลางไฟเยอะ
กาเป็นเหี้ยอะไรให้สัตว์แก๊งขี้หมาไอ้คุย
พี่ชุบแล้วพี่ชุบแล้ว
ตายไปเย่อะจอก
อะไรมึงเป็นเฮียอะไรมึงเป็นเฮียอะไรสัตว์มาเฮียเดียว
มักกะลุนไอ้
ไอ้เฮียกา
หลุดอยู่ไหน
เอาศพออกเอาศพออกเอาศพออกศพออกศพออก
เล่นกากากไอ้ควายมักกะลุนอยู่ในพวกกากเลยไอ้โง่
แตก กูก็แตก
แต่ว่าแท็กไหนวะ เออกูเห็นแล้ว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 เออกูเห็นแล้วกูเห็น เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวให้พี่ตั้ม
เฮ้ยแพ้แพ้ชุบกลางไฟแพ้ชุบกลางไฟเอาไอ้ แก้หน่อยแก้หน่อยแก้หน่อยสวยสวยสวย เจ๊เจ๊ชุบต่อปะ
สวยมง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 ฟรีไปดิเอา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 เฮ้ยเอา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 เป็นงั้นไปเอา เอาหูเกือบแตกเมื่อกี้มันด่า
โกดังนะ
เมื่อกี้หูมันหูเกือบแตกมันด่ากูเนี่ย ปกติเปล่า
กูโดนกดอยู่ข้างนอกเพื่อนเอ้ย
กูโดน
กดอยู่ข้างนอก
เล่นในโกดังเล่นในโกดังเล่นในโกดังเข้ามาเล่นในโกดัง
พี่ชุบเพื่อนอยู่หน้า ข้างหน้าโกดัง
ตาย
แก้หน่อยแก้หน่อยแก้หน่อย
โอ๊ยกูโดนอะไรเนี่ย
หมดอะไรน้องหมดอะไรน้อง
อย่าหูดับอย่าหูดับ
รถค่อยๆเล่นเพื่อน
น้อง
โอ้ย
น้องกูเกิดไปสัตว์เพื่อตีหัวกูแล้วกูเกิดมาเห็นแท็กดำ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 หัวน้ำเงินแท็กดำหัวน้ำเงินตายโง่ไอ้สัตว์ไอ้ขยะ
เฮียอะไร
แท็กดำหัวน้ำเงินข้างนอกข้างนอกข้างนอกกำลังเฮียอะไรอะ
เลย
อะไรอะไรมึงอะไรมึงอะไรมึง ตายอยู่เพื่อน
เฮ้ย
เฮียอะไรมึง
เอ้ย
แม็กหน่อยแม็กหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยมันดักไม่หยุดเลย
เฮ้ยถือมาถือมาถือ
เฮ้ยยิงหน่อยยิงหน่อยพี่
ถือศพมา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 
แม็กนั่งเงียบเลยเออ อย่าแซวกูไม่เอาโอ้ยเฮ้ย
มีเห็นคนปะ
เฮ้ยโอ้ยพี่ใจเย็น
เห็นก็ไม่ชนดิเห็นก็ไม่ชนดิ
เอ้ย
แล้วเป็นเฮียอะไร
เอ้ยมีอาการ แต่มันใจเลย เว้ย ไปเขาแหลมอ่ะเอ้ยไอ้กูแหลมอ่ะ เทียบ เฮียแล้วปืน เอ้ยมองปืนตัวนี้ไหมเนี่ย เหรอพี่ เอามายิงเพื่อนเองเอา เอ้ยสวยมาลูก เห็นตัวกูไหมเห็นตัวกูไหม
เฮ้ยมากักข้างในเพื่อนเพื่อนมากักข้างใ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 นข้างในเลย
กูโดนอะไรไปเนี่ย กลัว
อย่านัวเพื่อนอย่านัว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 
กูหลับไปตอนไหนเนี่ย
โง่ไงสัตว์โง่ไง
เอาศพมาข้างในเอาศพมาใน
ใครเฮ้ยมาในไฟ เฮ้ย ฟังกูหน่อยฟังกูหน่อยใคร เฮ้ยฟัง
หัวแขวลั่นจัดเลย
โคตรกากเลยสัตว์ไอ้เหี้ยแก๊งมึงมันโคตรกากเลยไอ้เหี้ยกูเล่นแบบโคตรชิวไอ้เหี้ยแก๊งมึงมันกากอะไอ้ควายเหี้ยฟอร์มเล่น 20M เหี้ยแก๊งมึงเล่นได้แค่นี้อย่าเล่นเลยนะไอ้สัตว์
เหี้ยกากเหี้ยรู้มือ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วถือศพแยกกลุ่มห้าถือศพแยกกลุ่มห้าถือศพแยกกลุ่มห้าหน่อย
โหลพี่ฮะ
เลย
โหลโหลไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้องบัฟหลุดนะไอ้น้องไอ้น้องไอ้ปัญญาอ่อนไอ้ติงตอก มึงเล่นอย่างกากเลยเว้ยแล้วพวกกูชนะไหมมึงชนะปะไอ้โง่มึงอย่าโตโง่เลยไอ้เหี้ยฟอร์มใส่หน้ากากเหี้ยอะไรโคตรปัญญาอ่อนติงตองเลยไอ้ทุเรศเอ้ยไอ้โง่มึงนี่โตโง่เลยควาย
น้องบ๊อบหลุด แม็กจะโจมพูดขอลั่นพูดหน่อยกูตายไงกูพูดยังไงไหนสัตว์กูตายไงกูพูดยังไงเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้โห
ไม่รถกูโดนระเบิด
พี่ก็ลั่นไปนี่พี่ก็ลั่นไป พี่ก็ลั่นไปพี่ งานนี้ต้องมีแก้ งานนี้มีแก้ ขอบคุณผู้ติดตามนะครับผมครับ แม็กไม่ดับเว้ยขยับแจ็คหน่อย มาอย่าดับอย่าโจมอย่าโจมอะไรวะมันเป็นอะไรกันที่ ผมโดนซ้ำร้อย
ผมขอใช้ได้ไหม
โดนซ้ำร้อย
ผมใช้ได้ไหมผมใช้ได้ไหม
กูจะใช้ดิรถแท็กกูหลุด
ใช้เลยใช้เลย
หลุดอะไรโมไม่หลุดดิเฮีย
ผมเอาถุงห่อให้มออยู่พี่ ขอ พี่ให้ผมหนึ่งห่อให้พี่นม
หยุดไหมหยุดเฮียอะไรกูตายไอ้สัตว์
พี่นมไม่มีพี่นมไม่มี
กูมี
โอเคมีละ
ไอ้หมอคันไม่ใช่ของมึงเหรอหมอแท็กอ่ะ
ได้
ไอ้หมอฟังกูดิหมอมันได้ยินไหมเนี่ยหมอ
ได้ยิน
ขอพูดไปดิลั่นเลยมันไม่กูพูดหรอกไอ้สัตว์มันปล่อยกูไปอ่ะมันจะด่ากูด้วยนะ
ไปแล้วเฮีย
ใช่เหรอ
แดงอ่ะ
กูว่า อะไรของมันวะไม่มีถุงห่ออยากเห็นถุงห่อเป็นไงวะ
ใช่ใช่ใช่ต้องกุ้มอ่ะ ผม
เออใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับโอ้โหพี่อย่าเพิ่งโถมดิพี่ พี่อย่าเพิ่งซ้ำผมดิพี่โอ้พี่บุกซ้ำผมเลยพี่อย่าซ้ำผมเลย พี่ซ้ำผมเลยพี่
หน้าโกดังเนี่ยพี่หน้าโกดังเนี่ย เร็วๆทำอะไรเร็ว
พี่สมด้วยพี่
มัน
บ๊อบเอ้ยบ๊อบเอ้ยบ๊อบต่อเอ้ยโอ้ยพี่เอฟซ้อมผมดิถ้าป้นมีทรงนี้หมดตัวไม่หมดหรอกไอ้เหี้ยกูไม่เคยพกของอ่ะตังค์1 ล้านกูอยู่ในบัญชีไอ้สัตว์เดี๋ยวไม่เคยพกอ่ะ ไม่มีอ่ะ ถ้าปล้นมีทรง
พี่ตา
ถ้าปล้นมีทรงนี้หมดตัว
ตามไปด้วย
ไอ้ ที่พี่ไล่มาคือใครมาคือแท็กแดงปะ
ใช่ใช่รอดไปแท็กแดง
มันหนีลงน้ำไปใช่ปะ
ไม่ใช่แท็กเอ้ยกูไล่แท็กดำอันนั้นอะ
เมื่อไรห่ออ่ะพี่นานละ ผมจะไม่เอ่อนะผมจะเกิดแล้วพี่ โหไอสัตว์เชี่ยงเกมไง โหดูแม่งพูดดิสัตว์ หาอะไรกินเนี่ย หาอะไรกินอะหาอะไรกินอะ ใครมันไม่หลับรถวะ
ใช่ใช่ใช่ แท็กผมก็หลุดเหมือนกันนี่อ่ะ ใช่
เฮ้ยทำไมคนดู8 คนเลยอะสวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกคนนะสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีสวัสดีทุกคนนะ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน
ถ่ายภาพ
เออไม่เป็นไร
สวัสดีครับผมมาจากผู้ติดตามนะครับผมครับ เฮ้ยใครวะเนี่ยสวัสดีครับผมจากผู้ติดตามนะครับผมครับ
พี่นมมีพี่นมมีพี่นมมี
โอ้ยมาแล้วมันหอกกูแล้วเออเป็นไหนไหนรูปถุงนี่อยากรู้ โอ้ยทำไมถุงมันเบลอร์วะทำไมภาพมันเบลอร์อะ เฮียภาพมันเบลอร์อะ ไอ้เหี้ยภาพแม่งเบลอร์อะ แต่ถุงแม่งเฟี้ยวอ่ะ แต่กูนั่งยาวละ ถุงแม่งโอ้โหถุงแม่งเบลอทำไงอ่ะ
ห่อใหญ่จังวะโม
โอ้มันบั๊กนะอยู่ยังไม่แก้อะไร